ถอนต้นไม้แล้วถอนต้นไม้แล้ว อืมอืมอืม ถอนต้นไม้แล้วครับ อยู่กับแม่ก็ถอนต้นไม้เล่นเลยครับเหงาเหงา เนี่ยน่าน่า มันเป็นนางทับเดี๋ยวต้นไม้ก็แทงถอกดูดูดูเตะเตะ อ๋ออ๋อ อืม ไม่ยอมแพ้จริงๆเลยครับ สุดยอด แก้วตาเลือดนักสู้จริงๆนะครับ ไม่ยอมแพ้ต่อไม้หรอกครับ เราดูว่าจะถอนได้ไหมหมุนไปหมุนมา หัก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 ไปชนได้ไงหักดึงแล้วดึง ดึงเออนั่นดึงนั่นแหละดึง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  เตะเตะเตะ เอาแม่แม่ฉายช่วยดึงแม่ฉายช่วยดึงด้วย ทิปทิปทิป เอามีดไหมแก้วเอามีดไหม แก้วเอามีดตัดเลยไหมแก้ว ดูดูไม่ยอมไม่ยอม หมุนหมุน หมุนพอกันกับไม้เลยครับ อืมอืม โมโหแล้วโมโหแล้วอู้นี่นอนทับเลยครับ นี่ให้มันรู้ว่าไผเป็นไผ <laughs> นี่นี่นอนเลยนอนทับเลย ดึงไม่ออกกัดเลยกัดกัดกัด <laughs> งับเลยงับ <laughs> เหยียบ อืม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  อืม อืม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  โอ้ยยังไม่ออกเตะเตะ เกือบออกแล้วนะครับเดี๋ยวแต่ไม่ออกสักที ดูเริ่มโมโหโมโห ก็เหมือนแบบ เหมือนแบบ พี่ๆคนดูเคยมีความรู้สึกนี้ไหมครับแบบว่า รู้สึกว่าทำอะไรสักอย่างทำไปทำมาทำไปทำมาไม่ได้ดั่งใจก็ จะเริ่มโมโห <laughs> ตอนนี้แก้วตานี่อารมณ์นั้นแน่ๆนะครับดูเขาทำ ถอนไม่ได้สักทีหักไม่ได้สักทีเริ่มจะโมโหแล้ว ไถแล้วไถแล้ว ถอนไม่ได้ก็อยู่งี้แหละครับวันต่อมาวันพรุ่งนี้มาถอนต่อ <laughs> เหยียบนี่นี่ ไม่ออกไม่ออก เฮ้ย <laughs> ขี้ดื้อ อืมดูหางเขาหางเขานี่ก็ยกดีมากเลยยกสูงนะครับ หางนี่ยกงอเลยครับ เอ้า อึต่อ เอาพัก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 ยกก่อนพักยกก่อนครับ ขับถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับแก้วตา <laughs> ไม่ใช่ให้กำลังใจสู้ๆ ความหวังของแม่เดือนฉายเลยครับเนี่ยแก้วตาเนี่ย ยอมแล้วบ่ไม่สู้แล้วนะ แก้วไม่สู้แล้ว แก้วไม่สู้แล้วครับแก้วไม่สู้แล้ว เออได้ยินเสียงใครร้องร้องหาอีก อืม friendly จริงๆครับ friendly จริงๆแก้วตา ปกติครับเป็นปกติของหมู่บ้านช้าง มีเสียงช้าง ร้องต่อเขาอีกก็ อ๋อ เรียกเขามาช่วยป่ะนี่ อาจจะเรียกเขามาช่วยก็ได้นะครับ ปกติของหมู่บ้านช้างก็แบบนี้แหละครับ อาจจะมีเสียงช้างร้อง เป็นเรื่องปกติ อืม เพราะทุกบ้านมีช้างนะครับช้างแต่ละตัวก็บางทีเขาก็ร้องหาเพื่อนมั่งร้องเล่นร้อง แบบเจ้าแก้วตานี่ก็ร้องนะครับเวลาเขาร้องมา ร้องหาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันหรือเปล่า อืมงอแงแล้วงอแงแล้วเอาไม่ออกก็ยอมแพ้แล้วครับ ยอมแพ้แล้วอยากกลับบ้านยังนี่ แงเร็วดึงดึงก่อนดึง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 ให้ออกกันเร็ว เออนู่นนู่นอย่าไปอย่าไปเอาต้นนั้นต้นนั้นมันไม่ออกแล้วแหละ มาต้นเล็กก่อนเร็ว เอ้ย เอ้ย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 นี่มันจะมาชนด้วยเขาจะมาชนด้วยนะครับ อืม ทำไม่ได้ ถอนไม่ได้ครับ สุดท้ายหญ้ามาก็กินหญ้าไปต่อ แต่ก็ถอนออกไม่ได้นะครับ กินแล้วไปกินแล้ว ถอนไม่ออก ว่าจะเอาเลื่อยให้แล้วนะครับนี่ ถ้าเอาเลื่อยไปเดี๋ยวไป ให้เขาเลื่อยเอาเองไงถ้าเขาอยากเอาก็ให้เขาเลื่อยเอาเองเลยครับ ถ้าเขาเลื่อยได้ก็สุดยอดเลยนะครับ เป็นช้างตัวแรกที่สามารถเลื่อยไม้ออกเองได้เพราะความโมโห อืมเป็นยังยาแม่ หมั่นไส้แก้วตาจริงๆเลยครับ แก้ว เอาสู้ต่อเร็ว ไม่สู้แล้ว แก้วยอมแพ้แล้ว เอ้ย <laughs> ดูดูดู ไปยืน จับจับดึงดึงก็ไม่ออกนะครับ ไม่ออกให้จบโจแก้วตาหรือว่าจะเก็บไว้วันพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ อ่ะก็ถึงเวลา ที่จะได้ใกล้กลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาตะขอแป๊บนึงครับ อึ๊บนี่ได้แล้ว เลี้ยงช้างเราต้องถือตะขอนะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ เพื่อการ ขับขี่ควบคุมที่สะดวกสบายหรือเอาง่ายๆก็คือควบคุมง่ายๆครับ โดยเฉพาะสองแสบนี่ ยิ่งกว่า ลูกกระปูเลยครับผมนี่ แต่เจ้านี้ก็ มานี่เร็วมามามาหอบมาหอบมานี่ หอบมานี่เร็ว ดู เขาโกงนะนี่โกงนะนี่ครับ เดินมากินกับรถเข็นเลย มามามา ไปไปไปกลับบ้านแล้วไปกับน้องแล้ว มึนด้วย มึนเออ เล็กเล็กเล็กมานี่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 หล่ะมามาแล้วมา แหม ดึงเหล็กนะมานี่มา ไปเร็วเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ขอนี่ก็ มีไว้ดีนะครับเอาง่ายก็แค่ทำแบบนี้ครับโอ้ย บางทีเราก็ปล่อยให้เขา ถือตะขอไปเองเลยก็ได้นะครับ เทคโนโลยี ที่บรรพบุรุษสร้างมาให้ครับ ตะขอช้าง เอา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  หลักๆการทำงานการใช้งานก็เอาไว้ ควบคุมนี่แหละครับผม แต่ส่วนมากเขาจะคุมเรามากกว่าครับเอานี่ ชอบเดินหนี ไปเร็ว โอ้ โอ้มานี่มา นี่แก้วตาเสร็จแล้ว กลับก่อนนะครับ นี่ครับตะขอถ้าว่าเขาออกนอกลู่นอกทางหรือไปอันนี้แล้วก็ แค่เนี่ยครับแค่วาง แค่วางไว้เขาก็มาแล้วครับนี่เขามาแล้วก็ปล่อยออกก็ได้ ตะขอนี่ก็ สิ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับช้าง ก็คือ แค่แบบเขาได้รู้ครับว่า บางทีเขาไปนั่นมันเป็น แบบที่บางทีเขาจะไปกินหญ้าคนอื่นเนี่ยครับ บางทีคนอื่นเขาอาจจะหวงหญ้าเขาเอาไว้ให้ สัตว์ไว้ให้ช้างเขาหรือว่าไว้ให้ของของเขาให้วัวเขาให้ ให้สัตว์เขาเนี่ยครับ แล้วก็เอาตะขอไปจับเขาออกมาก็แค่ไป วางที่หูครับ ก็ออกดึงออกมาบางทีเขาก็รู้เลยครับถ้าเห็นตะขอเขาก็เดินออกมาเอาง่ายๆก็คือ จะได้ เป็นแบบยังไงครับจะได้เตือนเขาครับว่า บางทีก็ อย่าเพิ่งออกไปกินของคนอื่นหรือว่าหลายๆอย่างครับมันมีหลายเหตุผลแต่ผมก็อธิบายไม่หมดนะครับ พูดไปพูดมาก็อาจจะ สับสนมึนงงนะครับ แต่ส่วนมากตะขอมีไว้ก็ดีนะครับ บางทีช้างเราพยศมาตอนไหนเราไม่รู้ครับ บางทีอยากวิ่งเราก็จะได้ ใช้ควบคุมเขาครับแล้วก็ประคองให้เขาไม่แหม เอาอีกแล้ว ว้าว ถอย ไปนู่นอุ้ย ไปเลย นั่น นั่น เด้อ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  เด้อเด้อ เด้อคนดื้อเด้อ อืมหนอ <laughs> เมื่อกี้วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้รีโพด โอ้ย กำลังอธิบายพี่พี่พี่คนดูยังไม่ทันจบ ดื้อเหรอดื้อเราถึงบ้านแล้วดื้อเลยซ่าเลยครับ <laughs> แสบซ่าอยู่แล้วครับ อ๋อเล่นแล้วเล่นแล้ว นบเอ้ยอย่าแทงนะนบ นบเอ้ยอย่าแทงนะ ถ้าแบบแก้วตาวิ่งไปเมื่อกี้ครับเราไม่รู้แบบ อารมณ์เขาอะครับอยากวิ่งเล่นไปก็วิ่งเข้าบ้านนี่ครับถ้ามีตะขออยู่อะถ้าเราเอามือไปผลักเขาบางทีเขา สู้เรามาแบบว่าเขาเล่น อาจจะเล่น อาจจะดันเรามาครับแรงเขาเยอะเขาดันเราล้มได้ครับเขาอาจจะ วิ่งมาชนเราต่อหรือว่าจะ แกล้งเราต่อเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ช้างแรงเยอะ เขาว่าเล่นกับเราแต่เราอาจจะแบบ ถึงขั้นอันตราย กระดูกหักเข้าโรงพยาบาลได้นะครับผม บางทีอะถ้าเรามีตะขอไว้สมมุติอยู่กับตัวครับถ้าเขามาในกรณีแบบนั้นนะครับ เราใช้ตะขอแค่ ไว้แบบ ถ้าเขาชนมาเราก็เอาจิ้มงวงเขาเนี่ยครับ เขาก็จะรู้สึกแล้วครับรู้สึกว่า ไม่น่าไม่น่าสู้ไม่น่าเล่นไม่น่าเล่นกับเราแล้วเพราะว่าเรามี ของไว้ต่อกรกับเขาเวลาเขาเล่นแรงหรือว่าเขาอาจจะ เล่นเตลิดอารมณ์เขาแบบนี้ครับ สิ่งสำคัญเลยครับนี่ตะขอตะขอก็ ง่ายๆครับตะขอเล็กๆเนี่ยเล็กๆเล็กกว่าแก้วตายครับ ส่วนมากก็ ถือถือไปงั้นแหละครับถือไว้ แก้วตานี่ก็ขี้ดื้อขี้ดื้อ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอปิดคลิปไปก่อนนะครับ ก็ถ้าผมพูดไปยังไงบางทีก็อาจจะไม่ถูกต้องหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อยาก แบบว่า ถ้าได้เห็นก็แบบถ้าได้ใช้ก็อยากยกตัวอย่างให้ฟังครับ ถือตะขอก็อยากจะยกตัวอย่างให้ฟังด้วย เป็นเหตุผลเลยครับทำไมถึงถืออย่างงี้ครับ ก็จะได้มีภาพประกอบแล้วก็มี คำอธิบายแบบนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม